ไพศาล เผยถ้าไม่ขออนุญาตทักษิณอาจเจอเครื่องบินรบสกัดคุมตัวลงอู่ตะเภา นายไพศาลพืชมงคลได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไปซาวเพจม่องคนระบุว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมการเมืองฉาก3 21 สค 66 ก็ว่าแล้วไงว่าไผเป็นไผ 1พรุ่งนี้เป็นวันเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นวันที่คุณทักษิณจะบินกลับประเทศไทย แต่ดูเหมือนว่าอะไรต่อมีอะไรก็ยังไม่ลงตัว 2 คุณเศรษฐากำลังเผชิญวิกฤตคลื่นใหญ่ลมแรงสารพัดคดีอาญาและเรื่องกระทบต่อความน่าเชื่อถือ โหมประดังเข้ามาจนทุกกระแสเห็นตรงกันว่าวืดแดด3กระทรวงและตำแหน่งต่างๆยังไม่ลงตัว แว่วว่า130 เสียงจะไม่โหวตให้พท.เพื่อส่งไม้ต่อเปลี่ยนคิว 3 สายลมหวนก้าวไกลกำลังพลิกเป็นมือที่3ที่กำลังชี้ขาดว่าจะให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลหรือ จะให้ส่งไม้คิวถึงลุงอาจบรรลุเป้าหมายปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3ป.แล้วกก.เป็นฝ่ายค้านกับลุง 4ล่าสุดยังไม่มีการขออนุญาตนำเครื่องบินส่วนตัวบินจากสิงคโปร์เข้ามายังประเทศไทย ถ้าเข้ามาโดยไม่มีการขออนุญาตก็อาจมีเครื่องบินรบขึ้นสกัดแถวหาดใหญ่ และอาจควบคุมไปลงที่อู่ตะเภา 5 นักไสยศาสตร์กำลังดำเนินการตามขั้นตอนเหมือนกับการเอาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายบ้านเมืองไปเล่นปาหะ ให้จับตาดูกระบวนการและขั้นตอนที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งขณะนี้องค์คณะเดิมหลายท่านเกษียณหรือพ้นหน้าที่ในองค์คณะนั้นจะต้องตั้งองค์คณะใหม่ เพื่อดำเนินการในการรับฟังคำพิพากษาหรือไม่ถ้าหากมีการตั้งองค์คณะใหม่ก็ต้องประชุมใหญ่ศาลฎีกา ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีวาระนี้มีข้อสังเกตว่าศาลฎีกาท่านดำรงความอิสระและความศักดิ์สิทธิ์ของอำนาจตุลาการอย่างเคร่งครัด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรัฐบาล 66